มาคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ความอันตรายนะผม ไม่สิ ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องของจังหวะการเข้าในตลาด OTC นะ วันปกตินี่ก็อาจจะมีนะ แต่วันปกตินี่จะเป็นช่วงตลาดที่มันผันผวนแบบสูงๆจัดๆอ่ะ เพราะว่า OTC มันก็ผันผวนทุกอาทิตย์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์อยู่แล้วครับผม ซึ่งในวันเนี้ยที่จริงผมก็เจอมานานแล้วครับผม แต่ว่ามันไม่กระจ่างเนาะ มันไม่ยอมจดไม่ยอมทำบันทึกนะว่า คือให้มันชัดเจนว่าลักษณะอะไรแบบเนี้ยมันเป็นรูปแบบที่อันตราย และมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นผู้เทรดผู้เทรดเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมาได้แล้วก็แบบ คือมันทำให้เสียจังหวะแล้วก็เสียอารมณ์ด้วย แล้วก็ทำให้เราแบบเทรดโดยการใช้อารมณ์ แล้วผลลัพธ์ออกมามันก็จะแดงเถือกเดี๋ยวผมให้ดู ไม่มีเหรอ เอออย่างงี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไม้อ่ะ แพ้หกไม้ติดอ่ะ <laughs> เนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าไอ้ความอันตรายในวัน OTC อ่ะมันเป็นยังไง อ่า ก่อนไปพูดถึงเรื่องนั้น อ่า ผมรู้แล้วคลิปนี้จะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร เดี๋ยวขอดูนาทีก่อนนะ โอเค ผมจะพยายามพูดได้สั้นที่สุด คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของการแดกตังของตลาด OTC ครับผม อ่า ผมเมื่อเช้านี้ผมไปนั่งจดบันทึกลงในสมุดโน้ตนะ แต่ก็ผมก็คิดว่าควรจะมาทำคลิปวิดีโอด้วย ก็มันมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามรูปแบบด้วยกัน รีบคิดว่าสี่นะ อ่ะ เอาไป อ่ะ เอาพูดให้หมดเลยดีกว่า หนึ่งนะผม หนึ่ง เราดูที่ตรงไหนแล้วว่าตลาดนั้นมันจะเป็นตลาดที่มันในจังหวะนั้นนะนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก่อนเข้าถึงตรงนั้นขอ มันต้องเท้าความก่อนครับผมว่าตลาด OTC อ่ะมันจะมีช่วงที่แจกตังค์กับช่วงที่แบบแดกตังค์ครับผม แจกกับแดกนะ กอไก่กับจอจานนะผม กอไก่ กอไก่ ไอ้จอจานกับดอเด็กสิ มีช่วงแจกตังค์กับช่วงแดกตังค์ อ่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นช่วงเวลาไหน ช่วงแดกตังค์หรือช่วงแจกตังค์ ถ้าช่วงแจกตังค์อ่ะ เออ เราก็เข้าไปเทรด ถ้าช่วงแดกตังค์เราก็หนีครับผม อย่างช่วงนี้ผมเข้ามาผิดช่วงเวลา ดูยังไงแล้วมันเป็นช่วงแดกตังค์ ก็ดูที่เปอร์เซ็นต์ครับผม เห็นไหมว่ามัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันดูค่อนข้างที่จะ โอ้โห โคตรเยอะเลย เข้าไปเทรดในตังค์กำไรสูงแน่นอนเนาะ มันล่อแล้วเข้าไปกดนะครับผม ล่อแล้วเข้าไปเทรดเนาะ อืม บางที ไม่ใช่บางทีสิ <laughs> อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองเราดูยังไง ดูที่กราฟมันจะ มันยังไม่มีตัวอย่างให้เห็นเนาะ แต่ อ่ะ อันนี้ถือว่าดีนะผม แต่ถ้ากราฟไม่ดีเป็นยังไง มันจะทิ้งไส้ทิ้งหางทั้งหัวทั้งท้ายตลอดเวลา ตอนนี้ผมไม่มีให้ดูตัวอย่างเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้มันก็มันก็ดีอยู่นะ แต่เปอร์เซ็นต์มันสูง อันนี้อันนี้เปอร์เซ็นต์ต่ำแล้วนี่ จะมีอันนี้มันจะมีช่วงเปอร์เซ็นต์ที่สูงสูง เออนี่นี่ แต่มันไม่ชัดเนาะ แต่เอาง่ายๆก็คือมันจะมีทั้งไส้ข้างบนแล้วก็ไส้ข้างล่าง sideway แบบ แนวรับแนวต้านจะซ้อนกันเยอะๆมากๆอ่ะ อันเนี้ยก็เป็นข้อที่สองที่จะบ่งบอกเราได้ว่า เฮ้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงแดกตังนะ อย่าเพิ่งเข้ามาเทรดอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่ะสองข้อนะ ข้อที่สามเดี๋ยวผมขอนึกแป๊บหนึ่ง จำไม่ได้ผมเขียนอะไรไปอ่ะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมไปดูสมุดโน้ตก่อน ผมจำไม่ได้ จดแล้วก็ลืมมาผมแป๊บนึง ผมเขียนไว้แล้ว อ้าว หายไปไหนเนี่ย อ่าเจอละ <laughs> อ่า ข้อที่สามครับผม อันนี้ข้อที่สามมันจะพิเศษหน่อยก็คือ เราไม่สามารถดูก่อนได้ครับผม ก็คือเปิดกราฟมาดูปุ๊บ เออ เปอร์เซ็นต์อาจจะจะจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้กำลังดี แปดสิบ กว่าๆเนี่ย เออ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้สูงมากนี่ แล้วก็กราฟ เอ้ย ก็ไม่ได้ทิ้งไส้ทิ้งหางอะไรมากนี่ ก็ต้องเล่นได้ใช่ปะ แต่ไอ้รูปแบบที่สามเนี่ย มันไม่สามารถดูหรือรู้ก่อนได้ครับผม เราต้องเข้าไปเทรดหน้างานเลย แล้วเราจะรู้สึกเองว่า เฮ้ย มันวิ่งแปลกๆ มันวิ่งแล้วดูไม่รู้เรื่องครับผม ส่วนตัวนะ ผมมีวิธีดูก็คือ เทรดไปเทรดมาปุ๊บแบบปกติอ่ะ มันมาถึงแนวรับใช่ไหม มันก็ต้องเด้งปุ๊บ เด้งปุ๊บ ก็คือมีการเกิดให้ยืนยันถ้ามันผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไง มันก็จะขึ้นหรือว่าก็ลงต่อไปเลย ก็คือมันมีปฏิกิริยา หน้าแนวต้านนั้นๆ หรือแนวรับนั้นๆ แล้วมันก็ทำปฏิกิริยาสักแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งพอช่วงเวลาหนึ่งมันก็ไปเลยแต่ถ้าหากมันมาแตะแล้วมันก็ซ้ายยึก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 ซ้ายเวไม่เลือกทางสักทีไม่ชัดเจนสักทีอันนี้แหละมันจะเกิดพฤติกรรมการแดกตังแล้วครับผม อ่ะพฤติกรรมเป็นยังไงพฤติกรรมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมาอย่างเช่นมากรณีเนี้ยเดี๋ยวผมขอหาแนวที่มันชัดเจนกว่านี้ อ่ะเอาตรงนี้แล้วกัน ทุกคนเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันเริ่มจะ sideway ตรงนี้ไม่เลือกทางทั้งที่มัน reject ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปเลยนะสมมุติว่านี่เป็น time frame หนึ่งนาทีนะ <laughs> ต้องบอกว่านี่เป็น time frame สิบวิ เราจะเห็นว่าแนวต้านอยู่ข้างบนแนวรับอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันจะมีช่องให้วิ่งก็คือประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้ซึ่งพอกว้างอยู่ถ้าเราถ้าหากเรากด เล่นแถวๆเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรขวางใช่ไหมซ้ายก็ไม่ได้มีไส้อะไรมากมายเนาะมันก็มีช่องให้วิ่งไปหาไปหาตรงไหนล่ะไปหาตรงนี้ใช่ปะแต่นะ เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีอาการที่แบบว่า มา sideway แถวๆนี้ปุ๊บแล้วก็ sideway up เนี่ยคือมันสร้างสร้าง sideway ขึ้นมาเพื่ออะไรครับผมเพื่อให้ช่องวิ่งจากปกติแล้วจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ แต่ปัจจุบันถ้าหากมัน sideway แบบนี้ช่องวิ่งจากตรงนี้ จะถึงถึงถึงตรงเนี้ยมันจะยดมันจะย่อลงมาละจากแค่ตรงนี้ถึงตรงนี้เห็นไหม อันนี้แหละคือพฤติกรรมที่เขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ อ่า มันมีช่องวิ่งที่แคบลง และมันจะแย่ยิ่งกว่า นอกจากจะ sideway ตรงนี้ มันยังจะมา sideway บนหัวนี่อีก จากปกติตรงนี้ถึงตรงนี้ มันจะเหลือแค่ตรงนี้ถึงตรงนี้แค่นั้น คือมันแคบมากครับผม แล้วเราแบบคะยั้นคะยอจะไปเล่นใน loop ที่มันแคบๆแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบสมมติว่าเรากดบนนี้ใช่ปะ กดตรงนี้นะ แล้วตกตรงนี้ครับผม <laughs> ตรงนี้ปุ๊บ แล้วราคามันลงมาปุ๊บ โอ้ยเราดีใจเลยชนะแรกกดพุทกดลงเนี่ย แล้วราคาลงมาแบบแรงมาก อยู่ดีๆราคาตบขึ้นแล้วไปทะลุดาดนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เนี่ยแหละก็เพราะว่ามันช่องมันแคบ แต่ถ้าช่องมันกว้างตรงนี้ถึงตรงเนี้ย แล้วมันมาทำปฏิกิริยาตรงนี้แล้วเราเข้ารูปตามรูปแบบ pattern นะนะ แล้ว reject แล้วมันเสือกไอ้แล้วมันสุขอไปแบบใช้คำหยาบ <laughs> แล้วมันดันแบบ reject อย่างรุนแรงแล้วมันพุ่งขึ้นไปยังไงยังไงเวลาหนึ่งนาทีมันก็ไม่พุ่งขึ้นแล้วก็พุ่งลง ถ้ามันจะพุ่งขนาดนั้นออกตลาดเถอะครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือมันก็ต่อให้มันพุ่งรุนแรงมันก็ไปได้สมประมาณกลางๆนั่นแหละ แต่ที่แน่ๆนะผมเราได้ราคาตรงเนี้ย เราก็กำไรแล้วถูกไหม แต่ตรงข้ามถ้าหากช่องวิ่งมันแคบๆอยู่ในตรงเนี้ย มัน reject ตบไปตบมาโดยเฉพาะถ้าเราได้ราคาตรงกลางเนี่ยอย่าหวังว่าเราจะชนะเลย มีอยู่แค่ผลลัพธ์อยู่แค่สองอย่างนะผม ก็คือไม่เสมอกับแพ้เท่านั้น ถ้าสมมติว่าไปกรอบ sideway นะ แล้วเราไม่ได้กดได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะ อืมแล้วเรากดได้ตรงกลาง ไปฝั่งนี้มันก็ถีบหัวไล่ส่งมาฝั่งนี้ก็ถีบหัวไล่ส่ง ดูเหมือนไร้ค่าเนาะ ถ้าเรากดได้ตรงกลาง แต่ถ้าหากเรากดได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นแนวป้องกันอ่ะ มันมา มันก็ตบขึ้น สมมติเรากดตรงนี้ มันมา มันก็ตบลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคเนาะ คิดว่ากระจ่างนะข้อที่สาม เดี๋ยวไว้วันหลังถ้าผมมีตัวอย่างที่ชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดู วันนี้เอาแบบทฤษฎีไปก่อน อ่ะ ต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เราจะ อันนี้สามารถรู้ได้ก่อน เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือตรงนี้ครับผม มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราไม่สามารถรู้ก่อนได้ เราต้องมาเทรดหน้างานจริงเหมือนกับข้อที่สามเมื่อกี้ ข้อที่สี่ก็คือมันจะเป็นพฤติกรรม มัน ผมว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะช่วงแดกตังนะ เออ ต่อให้เปอร์เซ็นต์สูง หรือว่ากราฟทิ้งไส้ทิ้งหาง ต่อหรือ ต่อหรือมันจะไม่ทิ้งไส้ทิ้งหาง หรือเปอร์เซ็นต์แบบต่ำๆมากประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ถ้าสิ รูปแบบพฤติกรรมข้อที่สี่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดตลอด เพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นมา อันนี้ผมคิดเองนะ ส่วนตัวนะ หรือถ้าใครคิดมุมต่างมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะแชร์ก็ผมยินดีที่จะน้อมรับนะครับ ก็คือเขาจะสร้างรูปแบบการ reject นั่นแนว เอส อาร์ หรือแนวรับแนวต้านตรงนั้นนะแบบรุนแรงเพื่อยังไงเพื่อให้เราได้ราคาที่มันไม่ดี ซึ่งวันนี้ผมมีคลิปให้ดู นี่มีอยู่สามเคสด้วยกันนะผม มาดูเคสแรก อันนี้ก็คืออันนี้ชัดเจนมากว่าผมมีอยู่สองช่วงเนาะ นี่เป็นช่วงที่ตลาดไม่ดีแน่นอนเพราะว่าเปอร์เซ็นต์โคตรจะสูงเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบจะเก้าสิบเก้าก็เต็มร้อยไปเลยพี่ <laughs> เนาะยังไงซะมันก็สูงมากเนาะแต่อันนี้เป็นช่วงตลาดที่มันแบบอืมแปดสิบสองแล้วก็โอเคก็เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรมากมันก็ไม่น่าจะแดกตังค์เนาะ มาดูแบบแบบแรกก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเร่ง speed มาหน่อย ไม่ต้องเร่งนะดูดูไปเลยดูพร้อมกันนี่แหละ ดูนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมสามารถขยายมันได้อีกไหมเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเนี่ย โอ้พี่ กว้างมากเลย อ่ะไม่เป็นไร เราใช้ แบบนี้ก็ได้ อ่ะดูนะครับ เอส อาร์ เนี่ยราคาบอกก่อนนะว่าราคาที่ผมต้องได้คือต้องเหนือเส้นสีขาวซึ่งดูจังหวะที่มันมาแตะเส้นสีขาวนะ ดูดูมันขึ้นไปนะ อ่ะที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตก็คือเห็นไหมมันขึ้นมาปุ๊บนะแต่ผมยังกดทันทีไม่ได้ผมต้องรอสัญญาณการ reject ก่อนดูมัน reject นะ ตี <laughs> reject ทีอ่ะเอาซะผมติดราคาแบบใต้สีขาวมาบ้างถ้าดูในทางอันนี้ time frame สิบวินะเดี๋ยวขอซูมเอากันเห็นไหมครับ time frame สิบ สิบวิมันดูเหมือนไม่ไกลนะแต่ผมมาเปิดได้ดูในหนึ่งนาทีอะ ลงมาแบบ โอ้โห โคตรจะต่ำเลยอะ คือราคามันจะกวนโอยมากมันจะมันจะปิด ตามเทคนิคคืออะไรคือตามที่ผมวิเคราะห์คือมันต้องปิดใต้เส้นสีขาวซึ่งมันปิดใต้เส้นสีขาวจริงแต่ประเด็นก็คือมันปิดใต้เส้นสีขาวแต่มันปิดเหนือ ไอจุดที่ผมได้เข้าไปอะ ผลก็คือมันแดกตังผมนั่นแหละ ถ้าผมกดได้ในโซนสีขาวตรงเนี้ยตามที่ผมได้ calibrate มานะไม่ใช่ calibrate สีคัดแนวมานะมันก็ ก็ชนะไปอ่ะเดี๋ยวมันหลอกให้เราดีใจนะสุดท้ายวกกลับขึ้นมา อ่ะ นี่เห็นไหมแต่ถามว่ามันปิดตามเทคนิคไหมมันก็ปิดตามเทคนิคนะ เพราะว่าตามที่ผมวิเคราะห์ก็คือมันต้องปิดใต้เส้นสีขาวอ่ะ <laughs> แต่ผมดันไม่กด ติดตรงเนี้ยคือซวยจริงๆเลยครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปมากกว่านี้เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติม สำหรับไอ้ข้อที่สี่เนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของการที่กราฟมันวิ่งเข้าไปในโซนแล้วมันมีปฏิกิริยาที่แบบ เวอร์วังอลังการมากเกินไปอย่างเช่นกรณีเมื่อกี้ก็คือเกิดการ reject ที่รุนแรงจนมันไปติดราคาที่มันแบบแทบจะไม่ดีอ่ะมันไม่ได้อยู่ในโซนราคาที่ดีอ่ะ แล้วก็มันจะมีรูปแบบอีกบาง อ่าบางอย่างเนาะอีกอีกอันนึงไม่ใช่บางอย่างสิอีกอันนึงก็คือ บางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนสังเกตดูว่า ตอนที่มันขึ้นมาเนี่ย ดูนะ นี่ ผมจะกดเลยก็ได้ใช่ไหม ก็คือผมยังไม่กด เพราะว่าผมต้องรอ rejection ในเมื่อผมรอปุ๊บ มันมาติดข้างล่างแบบเนี้ย อันนี้ก็คือข้อเสีย เสร็จแล้ว ในเมื่อผมพลาดจังหวะอะไรแบบเนี้ย อ้าว ถ้าเรา reject แล้วมันติดข้างล่าง งั้นแท่งถัดไปผมก็ไม่รอ แม่งไม่รอ reject ละ มันขึ้นมาแบบตรงนี้ปุ๊บ กดเลย <laughs> กดเลยปุ๊บ บางครั้งบางทีมันหยุดนะ มันหยุดจริง แต่มันขึ้นต่อก็มีนะ แต่บางครั้งบางทีคือ มันไม่หยุดอ่ะ มันเป็นแบบพฤติกรรมที่แบบกราฟไอ้ตลาดอะ กระดาษโบรกเกอร์ของ OTC เนี่ย เขาไม่อยากให้เราได้ราคาดี มันขึ้นมาแตะปุ๊บมันพุ่งลงเลยทันทีอ่ะ ไม่หยุดเหมือนตรงนี้นะ อันนี้มันยังดีหยุดให้นะ แต่มันไม่เกิด reject แค่นั้นเองนะ มันหยุดให้สักแป๊บหนึ่งก่อน กว่ามันจะเกิดการ reject เดี๋ยวมันหยุดจริงๆ เดี๋ยวขอรอมันขึ้นมา มันเนี่ย มันขึ้นมา มันหยุดเห็นไหม เอามันหยุดแป๊บเดียวนี่ อันนี้แหละ เออ ที่ผมกำลังพูดถึงมันคือตรงนี้อย่างนั้นเหรอ มันเป็นเร่ง speed ป่ะ ไม่รู้ก็คือมันขึ้นมา มัน มันแตะปุ๊บแล้วมันก็รีบลงมาเลย เพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้เราได้ราคาที่มัน เพื่อไม่ให้เรา เราได้ราคาที่มันอยู่ตรงในโซนราคาที่ดีนั่นเองครับผม เดี๋ยวขอมาดู ออเดอร์ตรงนี้ น่าจะมีตัวอย่างเพิ่มเติม ดูตรงนี้ เนี่ยนะ อันนี้ก็คือความเสลอของผมนะ <laughs> ผมนั้นไปกดโดนอะไรไม่รู้ ที่จริงตอนเนี้ยผมรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ดูจังหวะนี้โคตรเสลอเลย อันนี้ของคลิปของเมื่อวานนะ คือผมรอ อันเนี้ยไม่ ไม่ได้รออะไรเลย รอแค่ได้เข้าราคาที่เส้นสีขาว เหมือนผมจะอาจจะไม่รอ reject ด้วยมั้ง แต่มันไม่ทันอ่ะ คือผมนำไปกดเนี่ย ขวามือตรงเนี้ย แล้วมันไปเหมือนเมาส์ไปตำใส่อะไรไม่รู้ เนี่ย เด้งมาตรงนี้เฉย พลาดจังหวะเลย บางทีไอ้จังหวะเนี้ยมันอาจจะลงมาแล้วเกิด reject แล้วก็ได้ กลับไปดูอีกทีนึง ปุ๊บ อ้าว มันอยู่เหนือแล้วอ่ะ เนี่ย <laughs> มันไม่ทันแล้ว เออ ผมก็รอนะ เอายังไงก็ได้ เอายังไงก็ได้ให้ได้ใต้สีขาว เพราะมันเป็นโซนที่ปลอดภัย นี่มาถึงปุ๊บ น่ะ เห็นไหม มันจะเป็นจังหวะ เนี่ย ดูดิ คือมันไม่ให้เราได้ราคาข้างใต้เลยอ่ะ มันเป็นพฤติกรรมที่ คือจังหวะเทรดนั่นนะผมยอมรับนะ ผมหงุดหงิดจริงๆว่า เอ้ย อะไรนักหนา ทำไมไม่ ก็ลงไปข้างใต้หน่อยสิ อย่างเงี้ย มันก็พอผมว่า อ่ะ แม่มึงไม่ลงใช่ไหม ก็เอาตรงสีขาวนี่แหละ กดตรงนี้แหละ ยังไงมันมาแตะก็ต้องพุ่งซะ แต่มันเด้งไปเด้งมาจนผมติดข้างบนอะ ราคาอัพปรีอีกแล้วครับผม เออ อ่ะ ดูผลลัพธ์กัน เนี่ย มันหลอกให้เราดีใจนะ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ ดูไปก่อน ดูไปก่อน นี่นี่ไปไกลเลย นี่นี่นี่ นั่น ดูมัน อ่ะ ดูผล ดูผลเลยดีกว่า นี่ นี่ สุดท้ายมันก็ลงมา ตามเทคนิค ถ้าตะเกียผมกดได้ใต้สีขาวตรงเนี้ย ผมก็วินใช่ป่ะ แต่ผมกดไม่ได้ไง กดไปติดข้างบนน่ะ เหมือนออเดอร์แรกเมื่อกี้นี่เลย ก็ตามนั้นครับผม อันนี้แหละคือพฤติกรรมที่ผมต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่ามันเป็นอะไรยังไง จังหวะการแดกเงินของตลาด OTC เป็นแบบไหนเนาะ แล้วถามว่าเฮ้ยอะไรมันดันมันลงมาได้แรงขนาดนั้นมีนะ นี่ทุกคนเห็นเส้น trend line นี่ไหม ขอซูมนะ ถ้าตีจากตรงเนี้ย อันนี้ผมตีเส้น trend line ให้ไม่ได้นะ แต่ไปดูคลิป อ่า อี พี อันนี้ไม่แน่ใจ อี พี สี่ หรือ อี พี ห้า นี่แหละ ผมตีเส้น trend line เส้นเนี้ยมาเส้นเนี้ย มันก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันติดเส้น trend line แล้วมันก็โดนถีบตัวลงมา เพราะอะไร เพราะจากเส้น trend line จาก high นี้กับ high นี้นั่นเองครับผม เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกอันนึง เพราะผมเตรียมมาสามอันเนาะ ดูตรงนี้ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาดู ดูว่าผมควรจะเข้าตรงไหน จุดที่ผมควรเข้าไม่ใช่เส้นขาวเส้นนี้นะ ควรจะเป็นนี่ตรงนี้ แรงสุดท้าย ไอ้แรงซื้อดันขึ้นตรงนี้ แต่ผมตีเส้นน่าจะเป็นเส้นเก่าของทางซ้ายมือครับ ผมก็ย้ายมา ย้าย ย้ายมา แล้วก็ย้ายสีขาวนี้ด้วยไหม ควรย้ายเส้นนี้ด้วยนะ เออเดี๋ยวผมย้ายด้วย โอเค ต้องย้ายสิ อืม โอเคนะ ย้ายแล้ว มันลงมาได้ไหม ผมรออะไรล่ะ รอ rejection นะผม นี่ reject ที่ติดข้างบน <laughs> จังหวะเนี้ย ผมจำได้เลยว่าผมโมโหมาก โมโหสุดๆอะ เพราะดูสิผมแพ้มาติดต่อกันหลายๆไม้ และส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของจังหวะเข้า ในผมคิดอย่างนี้เลยนะว่าตอนไอ้ตอนนั้นอะผมคิดอย่างนี้นะว่า เฮ้ย ในเมื่อมันจะแรง reject แรงขนาดนี้แสดงว่าแรงซื้อต้องมีเยอะ มันเลยมัน reject ปุ๊บ มันก็ต้องขึ้นต่อไปเลย อะไรผมคิดอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งดูผลลัพธ์ เนี่ย ผมไม่สนให้มันวกกลับมาแล้วกดแม่งเลย แล้วรู้สึกว่าเวลาก็จะหมดแล้วด้วยเนาะ ดูผลที่มันเกิด ไม่ขึ้นแม้แต่น้อยใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะ แต่แต่ผมจำจังหวะที่เข้าได้ว่าเข้าเพราะอะไร อารมณ์เสียอะไรยังไง ดูสิ อืม เป็นไง อ่ะ มาดูผลลัพธ์เลยดีกว่า เดี๋ยวขอกอนิดนึง มีหลอกให้เราดีใจเลยนะ สุดท้ายก็ยังลงมาอยู่ แต่ถ้าตามเทคนิคที่ผมพูดตั้งแต่ต้นอ่ะ เส้นสีขาวเส้นนี้จำได้ใช่ไหมครับ ใน time frame สิบวิ ก็คือจุดที่ผมต้องเข้าได้ ก็คือต้องใต้เส้นขาวเส้นนี้ ถ้าผมได้ใต้เส้นขาวเส้นนี้ ผมก็ win ใช่ไหม อืม นั่นแหละ มันเป็นพฤติกรรมที่ เออ เหมือนผมจะคิดไปเองนะ แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงให้เห็นเนี่ย ผมก็มีหลักฐานมาให้ดูนะว่า เออ จังหวะมันไม่ให้ผมเนี่ยได้กดได้ในราคาที่มันที่ดีเลย จะเห็น เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้ราคาที่มันดีเลย มันจะไปติดอะไรก็ไม่รู้ข้างบนบ้าง มาแตะแล้วก็พุ่งไปเลย ไม่ให้ผมมีจังหวะในการแบบ มันคือมันไม่ให้จังหวะเราลังเลเลยอ่ะ คือลังเลไม่ได้เลย ถึงมั่นใจก็ต้องกดเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็จะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมผมแพ้เยอะอะไรขนาดนี้ ที่จริง มันมีมั่วก็มีนะ แล้วก็วิเคราะห์ถูกต้องก็มีนะ แต่ว่ามันแพ้เพราะจุดเข้า อย่าง อย่างที่มัน อย่างที่ผมเปิดมาให้ดูเนี่ย มันก็สามออเดอร์แล้วอะในเนี้ย อืม <laughs> นะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้คลิปวิดีโอนี้ก็มาพูดถึงในเรื่องของจังหวะการแดกเงินของกราฟ OTC เนาะ ว่ามันเป็นอะไรยังไง จะมาตัดเรื่อยอะไรตอนนี้เนี่ย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็พอละคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า จะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับผม ก็มาแชร์ความรู้เนาะ ส่วนใครนะ ก่อนผมจะจบคลิปก่อนบอกก่อนว่า อันนี้เป็นความ อ่า ความรู้ส่วนตัว เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอมา มันอาจจะถูกหรือจะผิด อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ถ้ามันผิดในอนาคตผมมีความรู้ใหม่ๆที่มันจะมาแก้ความรู้ผิดๆณ ปัจจุบันได้ ผมก็จะมา adapt มา improve มันให้มันดีขึ้นนะ ส่วนถ้าใครรู้ว่า เอ้ย ตรงนี้มันไม่ถูกต้อง มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนี้ ก็ช่วยวานแนะนำผมด้วยแล้วกัน ยังไงซะผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ อยู่ในตลาดนี้แค่ยังไม่ถึงสามปีเลย เพิ่งสองปีจะเข้าปี เข้าปีที่สามตอนนี้ครับ มันก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรโชคโชนขนาดนั้นนะ ก็แนวแนวก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ <laughs> ส่วนตรงไหนที่ผมพูดแบบเบ้อเบ้อมึนๆก็ขออภัยด้วยเนาะ อ่ะ พอละ